แจก สาม สคริปต์ที่ดีที่สุด ฉลองปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า เทคนิคเทรด Binary Option ที่เทรดอย่างเซียนลองให้แล้วสามารถทำกำไรได้จริง กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับกลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะ Master G ครับคนที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการเทรด Binary Option ได้อย่างมีความสุขครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ Binary Option มาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปฝึกฝนและทำกำไรตามเทคนิคของผมและแนวคิดที่ผมแชร์ให้ได้แบบง่ายๆครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ติดตามข่าวสารกันได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้แล้วที่ใต้คลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดสมัครใช้งานได้ฟรีนะครับโดยจะมีเงิน demo ให้เพื่อนเล่น หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับสามารถเติมได้เรื่อยๆและที่สำคัญเลยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนรู้เทคนิคการเทรดเพิ่มเติมผมจะขึ้น คิว อาร์ Code กลุ่มของผมนะฮะที่เราเนี่ยเทรดทำกำไรกันโดยจะมีโค้ชสอนฟรีอยู่ต่างๆมากมายนะครับก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษากันก่อนได้นะครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าถ้าแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนก็บอกเขาไปว่า Master G หรือว่า เอ็ม จี ก็ได้นะครับโอเคในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำสคริปต์การเทรด Binary Option นะครับสามตัวที่ยังคงใช้งานได้ดีและแจกฟรีในกลุ่มของเทรดอย่างเซียนนะครับซึ่งผมบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับสคริปต์ทั้งสามตัวนี้เนี่ยมีทั้งจุดเด่นและจุดที่ได้เปรียบกราฟอยู่เยอะมากๆเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยสคริปต์เหล่านี้นะครับยังช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยเพิ่มโอกาสที่จะตัดสินใจในการเทรดได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่มีห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำทีละตัวเลยนะว่ามันทำกำไรยังไงแล้วก็มันเหมาะกับตลาดแบบไหนพร้อมกับเงื่อนไขในการรับสคริปต์เหล่านี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังจะเข้ามาเทรดเนี่ยก็รีบเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่กันนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับวันนี้ครับผมอยู่ที่แพลตฟอร์ม แปด เอ็กซ์ Trade เหมือนเดิมนะครับสคริปต์ตัวแรกที่ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆครับมันชื่อว่า เอ็ม จี Division ครับ เอ็ม จี Division เนี่ยเป็นสคริปต์ตัวล่าสุดของ เอ็ม จี นะครับที่ผมเพิ่งทำสคริปต์ปล่อยออกมาแบบสดๆเลยนะครับโดยจุดเด่นของเจ้าตัว เอ็ม จี Division เนี่ยคือมันสามารถทำกำไรได้สองทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นการ follow trend นะครับหรือการกลับตัวของกราฟนะและที่สำคัญครับเจ้าตัว เอ็ม จี Division ครับเป็นอีกหนึ่ง indicator ที่ดูค่อนข้างง่ายครับเพราะว่ามันมีรูปแบบที่ตายตัวครับโดยที่เราเนี่ยสามารถดูรูปแบบการเทรดได้ทั้งสี่รูปแบบตามนี้เลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะดูวิธีการเทรดจากสคริปต์ เอ็ม จี Division แบบฉบับเต็มนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะครับผมจะทิ้งเอาไว้ให้ที่มุมขวาบนของหน้าจอนะซึ่งเจ้าตัว เอ็ม จี Division เนี่ยก็สามารถทำกำไรได้ดีครับจุดเด่นของมันคือทำกำไรได้สองช่องทางส่วนข้อเสียเพียงอย่างเดียวของเจ้าตัว เอ็ม จี Division นี่ก็คือมันเป็นการเทรดแบบทบเงินสามไม้ครับดังนั้นแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำการเทรดโดยการจัดการการเงินให้ดีแล้วก็มีเงินไว้เทรดเนี่ยอย่างน้อยๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับในออเดอร์ที่หนึ่งนะที่สำคัญคือคุณจะต้องมีวินัยที่เคร่งครัด มากๆครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยออกออเดอร์เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแล้ว หรือคุณไม่สามารถจัดการการเงินได้ให้มันมีเงินทบไปจนถึงไม้สามเนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะแพ้ให้กับตลาดนี้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะเริ่มต้นเทรด Binary Option นะครับลองเอาสคริปต์ตัวนี้ไปใช้ทำกำไรดูครับมีวิธีการทำกำไรไว้ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาถึงสคริปต์ตัวที่สองนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นสคริปต์ที่ผมบอกเลยว่าใช้ได้ตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับโปรเลยนะครับสคริปต์ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าสคริปต์ตีแนวรับแนวต้านอัตโนมัติครับซึ่งสคริปต์ตัวนี้ครับเป็นสคริปต์ที่ผมเนี่ยทำคลิปออกไปบ่อยมากๆนะครับเพราะว่ามือใหม่หลายๆคนเนี่ยยังติดปัญหาเรื่องการตีเส้นแนวรับแนวต้านไม่เป็นครับโดยจุดเด่นของสคริปต์ตัวนี้เนี่ยคือมันจะสามารถตีเส้นแนวรับแนวต้านแบบอัตโนมัติให้กับเพื่อนๆแบบทุกๆแนวเลยนะครับว่าจะเป็นแนวรับใหญ่แนวรับย่อย หรือแนวต้านใหญ่แนวต้านย่อยนะครับพร้อมกับการตีแนวตรงนี้เนี่ยยังมีการแบ่งแยกออกมาเป็นสีอย่างชัดเจนครับซึ่งเจ้าตัวแนวต้านก็จะเป็นสีแดงนะครับส่วนซึ่งเจ้าตัวแนวรับเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับทำให้เพื่อนๆทุกๆคนที่มีสคริปต์ตัวนี้ครับไม่งงอีกต่อไปครับว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ซึ่งเทคนิคบางเทคนิคเนี่ยจำกัดเจาะจงมาเลยนะครับว่าคุณเนี่ยจะต้องเทรดที่โซนแนวรับหรือแนวต้านเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ว่าแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนเนี่ยคุณก็จะได้เปรียบกราฟแบบสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็วิธีการทำกำไรในทุกๆเทคนิคเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการเทรดนะครับการที่คุณได้สคริปต์ตีแนวรับแนวต้านไปเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วย guideline การตีเส้นแนวรับแนวต้านที่แม่นยำให้กับเพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับและสคริปต์ตีแนวรับแนวต้านนี้เนี่ยข้อเสียอย่างเดียวของมันเลยก็คือ มันตีเส้นกับทุกๆ แนวเลยครับทำให้บางคนเนี่ยที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากพอครับไปหลงเชื่อแนวที่มันเป็นแนวย่อย แล้วคิดว่ากราฟเนี่ยน่าจะกลับตัวในช่วงโซนนั้นๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งนะครับโซนแนวย่อยมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับโซนแนวย่อยเนี่ยอาจจะทะลุไปหาโซนแนวหลักได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกก่อนที่เพื่อนๆจะรับสคริปต์ตีแนวรับแนวต้านไปก็คือ ทุกๆโซนแนวรับแนวต้านเนี่ยมันสามารถทะลุได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องไปดูครับว่าโซนนั้นแนวนั้นเนี่ยมันเป็นแนวหลักหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นแนวหลักก็มีโอกาสที่จะทะลุยากครับ แต่ถ้าเป็นแนวย่อยก็มีโอกาสที่จะทะลุได้นั่นเอง ข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละ แต่คุณนะครับโดนลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือใครนะครับที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นเทรดด้วยความมั่นใจกับแพลตฟอร์มที่ทันสมัยและปลอดภัยที่สุด พร้อมเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อมุ่งหน้าสู่การลงทุนที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างมั่นใจ Master G มีข่าวดีมาบอก หากเพื่อนๆสมัครบัญชีเทรดผ่านลิงก์ของผมนะครับและเข้าไปอยู่ในห้องเทคนิคลับ จะมีแอดมินคอยดูแลให้ ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย บอกแอดมินว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ เอ็ม จี แล้วเขาเนี่ยก็จะพาเพื่อนเข้าไปอยู่ในห้องของผมนะครับแล้วเจอกันครับ ห เรามาถึงสคริปต์ตัวสุดท้ายนะครับสคริปต์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสคริปต์ที่เพิ่งอัปเกรดมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับจากเจ้าตัวเทคนิค White Wave Volume ของผมนะซึ่งต้องบอกเอาไว้ก่อนครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยมีมานานกว่า หนึ่ง ปีแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวเทคนิคการเทรดแบบตามสีได้มีการถือกำเนิดขึ้นในช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับแล้วก็ใช้ทำกำไรมาได้อย่างยาวนานเลยนะครับล่าสุดครับตอนนี้ผมทำเป็นสคริปต์ไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับมีอยู่ สอง ตัวที่คุณจะต้องเอาไปนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว เอ็ม จี God Trend นะครับกับอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ เอ็ม จี ดับเบิลยู ดับเบิลยู วี นะครับอันนี้เนี่ยเป็นสคริปต์ที่ต้องใช้คู่กันนะซึ่งเจ้าตัว God Trend เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวเส้น เอ ที อาร์ ครับที่จะเอาไว้ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยทำกำไรในฝั่งเทรนไหลได้อย่างแม่นยำนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือเจ้าตัว White Wave Volume ครับที่จะเอามาคอยบอกแรงโมเมนตัมนะครับข้อเสียเพียงอย่างเดียวของสคริปต์ตัวนี้เนี่ยคือคุณจะต้องรับสคริปต์ไป สอง ตัวนะครับแล้วก็ต้องไปใส่สคริปต์สองตัวนี้เนี่ยแล้วเปิดใช้งานพร้อมๆกันนะครับสำหรับเจ้าตัว God Trend แล้วก็เจ้าตัว White Wave Volume นะดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจะต้องรับสคริปต์ทั้งสองตัวนี้ไปในการทำกำไรเก่งมากๆสำหรับกราฟที่อยู่ในช่วงโซนของเทรนไหลนะครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดบางวันเพื่อนๆมาเห็นกราฟที่มันไม่ได้อยู่ในโซนเทรนไหลนะครับแล้วเห็นว่ากราฟเนี่ยอยู่ในโซน sideway เพื่อนๆอาจจะต้องใช้เทคนิคอื่นในการทำกำไรนะครับเทคนิค God Trend ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่คุณจะต้องเทรดออกออเดอร์ทบเงินถึง สาม ไม้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเทรดกันนะครับสามไม้ตรงนี้ก็จะต้องจัดการการเงินออกออเดอร์ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเหมือนกับเทคนิคแรกของเราเลยนั่นเองบางคนอาจจะมองเป็นข้อเสียแต่สำหรับผมเนี่ยอาจจะมองเป็นข้อดีก็ได้นะเพราะว่าเทคนิคนี้ครับคุณจะต้องรอกราฟนานมากๆครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้วิธีใช้นะครับให้มันมากกว่านี้เพื่อนๆสามารถกดไปได้ที่มุมขวาบนของหน้าจอเหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆจะต้องรอให้กราฟเนี่ยเพิ่งเริ่มเปลี่ยนเทรนถึงจะเริ่มเข้าออเดอร์กันได้ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องรอออเดอร์นาน สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะครับแต่มันมีความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นมือใหม่อยากจะเอาชัวร์อยากจะเอาแม่นๆนะครับก็สามารถมาลองใช้เทคนิคนี้ได้นะครับและถ้าเกิดใครนะครับที่ลองใช้เทคนิคนี้แล้วสามารถทำกำไรได้จริงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปแล้วกันโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสคริปต์เทรดทั้ง สาม ตัวนะครับที่ช่องเทรดอย่างเซียนของเราเอามาแนะนำนะครับโดยสคริปต์ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าทดลองแล้วโดยตัวผมเองนะครับจากเงินจริง ๆ เลยนะ สามารถทำกำไรได้จริงๆครับแล้วก็มีหลักฐานยืนยันมีคลิปยืนยันทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับว่าเทคนิคแต่ละเทคนิคทำงานยังไง แล้วก็สคริปต์แต่ละตัวเนี่ยใช้งานยังไง ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่มีสคริปต์ครบทั้ง สาม ตัวนี้นะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทักไปขอแอดมินนะครับอยากได้ตัวไหนก็พิมพ์บอกไปนะครับแล้วก็บอกไปว่า เอ็ม จี ให้มาขอนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะบอกเพื่อนๆเองว่าคุณจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆสามารถรับสคริปต์เหล่านี้เนี่ยไปใช้งานกันได้ฟรีๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับที่เอามาฝากให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับอยากจะฝากก่อนที่จะจากกันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำกำไรกันได้แล้วนะครับก็อย่าลืมวางแผนถอนเงินกันด้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเทรดเก่งแค่ไหน หรือไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้เทคนิคที่ดีมากแค่ไหนนะครับคุณเป็นเพียงตัวเล็กๆในตลาดนี้เท่านั้นนะครับยังไม่มีเทคนิคไหนสามารถเอาชนะกราฟได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นแล้วอย่านั่งนานรีบเทรดรีบกำไร แล้วรีบออกไปใช้ชีวิตกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ใครที่มีคำถามอะไรอยากจะสอบถามผมก็ถามผมในกลุ่มหรือ หรือสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ อยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ยคุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบ แล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า เอ็ม จี หรือ Master G ก็ได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆ ช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย